นะคะก็เพราะว่าทางภาคกลางทางอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะด้านขวามือนะคะ ค่ะด้านขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นพระธาตุบ้านแก้งหรือว่าพระธาตุ30,000นะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ตำนานการสร้างพระธาตุบอกว่าตอนที่พระสันตีคีกับพระอินทร์นะคะลูกพีได้หล่นลงมาในหนองน้ำแห่งหนึ่งต้องใช้คนงมหาถึง30,000 คนด้วยกันพองมเจอลูกพีก็เลยตั้งพระธาตุขึ้นมาเรียกว่าพระธาตุ30,000นะคะ ถัดขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นจุดไหว้พระจุดที่8ของเมืองโบราณค่ะก็คือวิหารสุโขทัยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานเทวโลกนะคะจะมีเทพเจ้าประจำวันนะคะทั้ง7วันอยู่ทางด้านในเลยนะคะแล้วก็จะมีเทพสูงสุดของทางพราหมณ์ฮินดูนะคะมีพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ ด้านหน้าจะเป็นตลาดน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 40 ไร่ด้วยกันนะคะมีการพายเรือขายของนะคะเป็นแหล่งปะทะสังสรรค์ของผู้คนในสมัยก่อน ถัดขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้จะเป็นศาลาร้องทุกข์สุโขทัยนะคะด้านหน้ามีกระดิ่งแขวนอยู่ด้านในมีพระขุนนั่งนะคะก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการปกครองในสมัยสุโขทัยที่มีความใกล้ชิดกันระหว่างกษัตริย์และประชาชนนะคะ ขวามือจะเป็นเนินปราสาทเป็นที่ค้นพบหลักศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระจุดที่9ของเมืองโบราณนะคะก็คือวิหารหลวงวัดมหาธาตุและมีพระศรีสักยมุนีนะคะประดิษฐานอยู่ทางด้านใน เดี๋ยวรถรางของเราจะกลับหน้าเมืองเลยนะคะไม่ต้องลงนะคะ
ขอบคุณครับ จะเลี้ยงกินอะไร
ทางขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นหอคำลำปางนะคะเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นที่อยู่ของเจ้าผู้ครองนครลำปางในสมัยก่อน นะแต่ว่าปัจจุบันนี้หอคำไม่มีแล้วถูกรื้อทิ้งไปเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะดังนั้นเมืองโบราณก็หาหลักฐานแล้วก็นำมาสร้างขึ้นไว้ นะถัดมาขวามือก็จะเป็นเจดีย์จามเทวีนะคะอยู่ที่จังหวัดลำพูน รถรางกลับหน้าเมืองนะคะ ค่ะด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นวัดเก่าแก่โบราณนะคะตรงนี้ก็คือวัดจองคำนะคะไปผาติกรรมมาจากอำเภองาวนะคะจังหวัดลำปางนะตัวอาคารสร้างด้วยไม้ทั้งหลังนะคะแล้วก็จะเป็นทั้งเขตพุทธาวาสและสังฆาวาสในตัวอาคารเดียวกันด้านล่างจะเป็นเนื้อไม้เก่านะคะซึ่งทางเมืองโบราณเนี่ยไปผาติกรรมมาแล้วบางส่วนไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะ
จอดตรงนี้ได้ไหมให้รถจอด
ได้ค่ะตรงนี้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เข้าได้เฉพาะพื้นที่ด้านใน200 ไร่ตรงนี้ค่ะเราดูห้ามเข้า ค่ะ ก็ถ้าจะเข้าไปเที่ยวชมต่อก็ต้องซื้อตั๋วรถรางเพิ่มคนละ50 บาท แต่เข้ามาคิดค่าเข้าชมแล้วคนละ100ค่ะคนละ150ก็เท่ากัน200ค่ะเพราะว่าเข้ามาด้านในเอารถเข้ามาขับ150แล้วมาต่อรถรางก็เพิ่ม50 บาทเป็นคนละ200เท่ากัน ด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดน้ำนะคะก็จะเป็นตลาดในช่วงนะคะที่มีการพบปะสังสรรค์กับผู้คนในสมัยก่อนนะคะชุมชนเนี่ยก็มักจะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำลำคลองนะคะนำน้ำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคใช้กินใช้ดื่มนะคะแล้วก็ยังใช้เป็นเส้นทางในการคมนาคมเดินทางไปมาหาสู่ติดต่อค้าขายก็ต้องพายเรือกันไปนะคะคราวนี้เกิดเป็นชุมชนมีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างบ้านกับบ้านชุมชนกับชุมชนจนกลายเป็นตลาดน้ำขึ้นมาจะมีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับผู้คนที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นด้วยนะคะด้านในก็จะมีทั้งโบสถ์คริสต์มัสยิดอิสลามศาลเจ้าของจีนโบสถ์พุทธโบสถ์พราหมณ์นะคะมีหมดเลยนะคะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงว่าประเทศไทยของเรานะคะมีความเปิดกว้างในการด้านนับถือศาสนา ถัดขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สร้างจากจินตนาการแล้วก็ความเชื่อ รถรางกลับหน้าเมืองนะคะไปไหม อ๋อค่ะ ค่ะถัดมาด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นเตามอญนะคะใช้สำหรับเผาอิฐมอญในสมัยก่อนก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการนะคะของผู้คนในสมัยก่อนที่รู้จักการนำเอาดินนะคะมาปั้นให้เกิดการแข็งตัวนะคะมาเผาไฟแล้วก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองกลายเป็นอิฐมอญขึ้นมานะคะก็เป็นชนชาติที่รู้จักการนำเอาดินขึ้นมาทำเช่นนี้ด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นพระปรางยอดกิ่งมะเฟืองนะคะอยู่ที่ชัยนาทนะคะด้านบนจะเหมือนกับผลมะเฟืองเลยนะคะก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าชาวบ้านสามารถนำเอาสิ่งใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้มาสร้างให้เกิดเป็นศิลปะประจำท้องถิ่นของตนเองได้นั่นเอง ค่ะส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นหอพระแก้วนะคะเป็นจุดไหว้พระจุดที่1ของเมืองโบราณนะคะหอพระแก้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวอาคารในสมัยกรุงศรีอยุธยาศิลปะแบบจีนนะคะด้านในก็จะใช้เป็นที่เก็บเครื่องราชบรรณาการต่างๆเช่นต้นไม้เงินต้นไม้ทองแล้วก็พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญด้วยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหาดูหอพระแก้วที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าถูกข้าศึกเผาผลาญทำลายไปนะคะเพราะว่าไม่เหลือแม้แต่ซากฐานเลยนะคะหอพระแก้วสร้างด้วยไม้ทั้งหลังนั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นสงครามการชนช้างหรือว่าสงครามยุทธหัตถีนะคะระหว่างสมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งพม่าและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของไทยนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาคกลางนะคะพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะก็จะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่1นะคะใช้เป็นที่ตั้งพระบรมศพนะคะทำพิธีฉัตรมงคลนะคะออกว่าราชการต้อนรับราชทูตนะคะสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2332 นะคะ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นท้องพระโรงกรุงธนบุรีนะคะเป็นที่ออกว่าราชการของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะด้านหน้าจะเป็นที่ออกว่าราชการด้านในเป็นห้องบรรทมแล้วก็ห้องทรงงานนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพระราชวังในสมัยกรุงธนบุรีนะคะของราช15 ปีนะด้านในก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับการกอบกู้เอกราชครั้งที่2นะคะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นภาพเขียนที่เขียนจากสีธรรมชาติด้วยนะคะ ถัดมาด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นสวนขวาหรือว่าสวนศรีวาลัยนะคะใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของพระสนมนางในพระมเหสีในสมัยก่อน และสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นหอระฆังนะคะแล้วก็หอพระไตรปิฎกกลางน้ำนะคะซึ่งทางเมืองโบราณไปผาติกรรมมานะคะผาติกรรมคือการไปนำมาจากที่จริงมีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีด้วยกัน นะด้านล่างตรงนี้จะเป็นบัวกระด้งหรือว่าบัววิกตอเรียนะคะคนไทยโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าบ้านใดมีเด็กเกิดใหม่นะคะนำเด็กไปวางบนใบบัวหากว่าไม่จมน้ำแสดงว่าเป็นคนมีบุญมาเกิดนะคะด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะหรือว่าตำหนักพระเจ้าเสือนะคะ ถัดขึ้นมาตรงนี้จะเป็นตลาดบกหรือว่าตลาดโบราณนะคะจะเป็นแหล่งปะทะสังสรรค์ของผู้คนในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะมีร้านรวงต่างๆมากมายเลยนะคะที่ขายของด้านในนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านตัดผมนะคะและก็มีแหล่งมหรสพนะคะโรงงิ้วโรงหุ่นละครเล็กโรงหุ่นกระบอกโรงหนังตะลุงโรงหนังใหญ่ ได้ค่ะ แล้วก็มีแหล่งอบายมุขด้วยนะคะมีโรงเหล้าโรงบ่อนโรงฝิ่นสำนักโคมเขียวนะคะอยู่ทางด้านใน นะบ้านเรือนต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นบ้านเก่าแถบดอกจันยานาวานะคะซึ่งทางเมืองโบราณเนี่ยไปขอซื้อมาแล้วก็นำมาประกอบสร้างไว้นะคะการที่เราไปรื้อแล้วมาประกอบได้เพราะว่าบ้านทรงไทยสมัยก่อนไม่ใช้การตอกตะปูนะคะจะใช้การเข้าริมเข้าเดือยเจาะสลักก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์นะคะรื้อแล้วก็นำมาประกอบไว้อีกทีหนึ่งเพราะว่าตะปูนะคะคนไทยโบราณมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งอัปมงคลนะคะไม่เอามาสร้างบ้านไม่เอามาสร้างวัดนะคะใช้ตอกลงศพเท่านั้น นะสนใจก็สามารถเข้าไปเที่ยวชมตลาดโบราณตรงนี้ได้นะคะแล้วก็เมื่อเที่ยวชมเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถเดินตรงไปด้านหน้าเมืองได้เพราะว่าหน้าเมืองกับตรงตลาดนี้จะใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนเส้นสุดท้ายของเมืองโบราณนะคะลงไหมคะ ลงด้วยนะคะ เที่ยวชมได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สามารถเดินกลับด้านหน้าเมืองได้นะคะ